ยังไม่นอนเลยเหรอคุณแม่
เมื่อคืนน้องน่าจะเก็บขยะถึงดึกเลยครับ และวันนี้น้องคงดีใจมากเพราะคิดว่าพวกผมคงไม่ได้มาหาอีกแล้ว และเมื่อวานน้องก็ได้ขอสิ่งนี้ไว้กับผม
บอกเลย
อ่ะว่าไหม
เร็ว
อะไร
อยากได้ชุดนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนกระเป๋า
ใช่ครับน้องจะเปิดเทอมแล้วแล้วยังไม่มีสิ่งของพวกนี้เลย
พรุ่งนี้ไหม
จริงๆ คือผมก็อยากพาน้องไปซื้อแหละแต่ร้านมันปิดหมดแล้ว
น้องร้องไห้อีกแล้ว มาเจอก็ร้องไห้เลย
ไปฟ้าใสไปกันเนี่ยยืนตากฝนเปียกหมดแล้ว
ไม่ใช่
ดูสิขึ้นมาบนรถก็เป็นห่วงแม่เลยอย่างแรก ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่เราขับนำพี่ ผมกับเอิญก็ได้คุยกับน้องครับว่าตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นป .6 เอาตังค่าขนมฝากธนาคารโรงเรียนเป็นค่าเทอมเอา
แม่ได้ตังค์มาน้อยแม่ก็บอกว่าไม่ต้องฝาก
ถึงที่ผ่านมาชีวิตน้องจะเศร้าแค่ไหน แต่ผมอยากให้วันนี้เป็นวันที่น้องมีความสุขที่สุดและยิ้มได้สดใสที่สุด
ยิ้มดีใจดีใจ
และวันนี้พี่กับพี่เอิญจะคอยเป็นเพื่อนเล่นน้องฟ้าใสเอง เข้ามาถึงห้างฟ้าใสก็รีบวิ่งไปหาแม่เลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวฟ้าใสรอก่อน โอ้โหวิ่งไวจังเลยตัวแค่เนี้ย
มีความสุข น้องไม่เคยได้มาเข้าห้างอย่างนี้นะ
ปกติน้องฟ้าใสบอกว่าเวลามาห้างก็จะมาขอเข้าห้องน้ำเฉยๆไม่ค่อยได้เข้ามาซื้อของอะไรหรอกเพราะว่ามันแพง ระวังบันไดเลื่อนกินนะฟ้าใส ตอนนี้ผมก็พาน้องมาดูอุปกรณ์การเรียนว่าต้องใช้อะไรบ้าง ฟ้าใสชอบอันไหนเอาไปลองเขียนก่อนได้นะ
เขาจะไม่ด่าแล้วเนี่ยยืมปากกาเขาอะ
ไม่มีใครว่าหรอกเรามาซื้อของลองได้เลย โอ้โห ตอนผมเห็นนี่อึ้งไปเลยครับลายมือสวยกว่าผมขนาดน้องไม่มีเวลาได้ฝึกเขียนนะเนี่ย
ต่อไปอยากเป็นยูทูบเบอร์แม่บอกอยากให้มีอนาคตที่ดี
ถึงน้องจะมีเวลาเรียนไม่มากเท่ากับคนเพราะว่าต้องช่วยคุณแม่เก็บขยะตลอด
อื่น
แต่สิ่งเดียวที่น้องไม่อยากทิ้งเลยก็คือเรื่องการเรียนฟ้าใสลองดูหนังสือที่อยากได้สิ
พูดจริง
เรียนภาษาจีนเหรอจริงเหรอ
เฮ้ย เอาหนังสือภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
อยากเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
อ๋อ
น้องบอกว่าเอาไว้คุยและสื่อสารกับชาวต่างชาติจะได้มีโอกาสที่ดี อยากได้ไหนหยิบได้เลยนะฟ้าใส
แบ่งดูบิ๊กซีบ้างก็ได้
ทำไมอ่ะ
คุณแม่กับน้องเกรงใจนะ อยากให้ไปดูของที่มันถูกกว่านี้
ทำไมเอาอันเล็กอะ
มันถูกกว่า
เอาเลยอันใหญ่เลยเอาไร้สีได้64แล้วกันอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
64พอไหม
พอค่ะขอบ
หลังจากที่ซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียนกันแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่น้องฟ้าใสขอผมครับ
หนูอยากเซอร์ไพรส์แม่อย่างนึงได้ไหม
ทำไมอ่ะ
วันเกิดเขาวันที่25 เมษายนค่ะแต่หนูไม่ได้จัดให้
อ่า เอาเหรอแล้วหนูอยากทำอะไรอ่ะ
อยากให้เค้กแม่ อยากบอกว่า
ก็มา
โอเคครับภารกิจต่อไปของเราก็คือช่วยน้องเซอร์ไพรส์แม่ เคยกินชาบูหม่าล่าไหม
เคยกินแต่อันละ10 บาทในตลาด
ฟ้าใสกับข้าวมาแล้ว
เยอะมาก
แล้วเอิญก็บอกว่าแผนเซอร์ไพรส์ของเรากำลังจะมาถึงแล้ว หลังจากนั้นน้องแม่ฟ้าใสก็ร้องไห้ไปเลยครับผม คุณแม่คงดีใจมากที่น้องฟ้าใสแอบจัดวันเกิดให้
เป็นเค้กก้อนแรกที่แม่ได้กับน้องทั้งชีวิตเพิ่งจะได้เค้กก้อนแรกแล้วนี่ก้อนที่สองขอบคุณมากจ้ะ
คือก่อนหน้านี้น้องเคยเอาเค้กเซเว่นเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่เป็นเค้กก้อนแรกในชีวิต และครั้งนี้น้องน่าจะดีใจมากที่ได้เซอร์ไพรส์แม่ในสถานที่ดีๆแบบนี้
อยู่ดูความสำเร็จของหนูนะอยู่กับหนูนานๆนะก็ใกล้พูด
และสิ่งที่คุณแม่รอดูอยู่ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ ก็เพียงแค่ความสำเร็จของตัวน้องเองเท่านั้น จริงๆแล้วแม่อยากให้ฟ้าใสไม่ต้องลำบากเหมือนแม่
แม่ก็ขอให้หนู มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะ
งานวันเกิดในครั้งนี้ผมรู้สึกดีใจและซึ้งที่สุดไปพร้อมกัน เอิงถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยครับทุกคน ต้องขอบคุณจริงๆที่วันนั้นเราสองคนได้หยุดดูแมวทำให้เราได้มีโอกาสได้รู้จักกับน้องฟ้าใส เด็กน้อยยอดกตัญญูที่มีรอยยิ้มที่สดใส